มื้อนี้ผมที่มาสาธิตให้เบิ่งครับวิธีโยนปุ่มครับทิ้งปุ่ม นี่น้ำสางครับบ่แม่นสระครับขันสระมันสิใหญ่กว่านี้ บ่ยากครับหาก้อนขี้ดินนะครับทอกำปั้น โยนลงไปเลยครับ ทา สักครู่ชั่วข้าว
มาลูกพี่มา
เออเฮ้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 
หากแหทามานี่พี่น้อง
เฮ้เฮ้เออเฮ้
มามามานี่โอ้ย
นะครับช่วงนี้ห่างแหทาครับ
เอาว่านเลยว่านเลย
เอาเลยครับตอนนี้ เร่งดีๆครับ
โอเค
สามสองเร่งไปอุ้ยหุ่นขึ้นไปละ
โอ้ เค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 
ว่าให้มันกลมดิ
บัวมันมันเอียงมาเลย
กลมแล้วกลมแล้วกลมแล้ว
จับตาไปครับโอ้ยไผ่โอ้ยไผ่ปลาไหลครับ
กินก๋วยเตี๋ยวร้านเขามากิน
เอ็งดูสิ
โอ้ อุ้ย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 
เอ็งดูน่าจะ
เออ
ปลาตัวใหญ่อยู่
ขั้นตอนต่อไปครับถอดเสื้อครับ
ขั้นตอนต่อไปขั้นต่อไปครับถอดเสื้อมา
เอาละครับหลังจากเข้าหว่านแหเรียบร้อยครับทิ้งไว้สักพักครับ เมื่อกี้มีไพ่ปลาขึ้นมาประมาณสามจุด เข้ากำลังทรงมือดีลงไปแล้วครับ จานกาครับ เน็กเผาเน็กเผา
เฮ้ย ตัวแรกเอาขึ้นมาดูดิ เพราะว่าเพราะว่ามันปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค
เน็ก เน็กเผาเลยกะ เขาเน็กเผากันครับเหยียบลูกแหครับให้มันจมลงในขี้ตม อ่าเนี่ยนะไพ่ปลาขึ้นแล้วครับกลางวงกลางแหเลยครับ เขาต้องใจเย็นครับเขาหูอยู่ว่าปลาอยู่ในแหเขาอย่าวู่วาม อ่าขันเป็นปลาคอไงนี่มันสลัดมันแห้งหลายครับ ยิ่งเขาไปลุย มันดีเที่ยเดียวแหขาดครับบ่ได้กิน เออ
ผมว่า
เน็กไปเรื่อยๆฮะ
กินมาพอดีค่ายได้วิดีโอกูกันไปกินด้วยกัน
ผมว่าบ่ได้ปลาช่อนครับ
เป็นหยัง
มันซ่อนครับหาบ่เจอแท้
ปลาช่อน
ห้าเนี่ย
เพราะว่าปลาช่อนหาไม่เจอ
หาบ่เจอครับ
เพราะว่ามันช่อน
โอ้อันนั้นภาษาไทย
ภาษาไทย
ภาษาลาวเขาเอิ้นหยัง
ได้แต่ปลาคอครับ
ปลาคอ
เออ
ได้แต่ปลาคอปลาซ่อนหาบ่เจอครับ
คือบ่ครับจานกาคือบ่ บ่มันตึกบ่ แหตึกตักบ่ เอานี่ก็ผ่านไปประมาณห้านาทีครับ แหมันทางแหอยู่หันแหละครับแหมันเหี่ยว
ยังหาข้อเด้อยังหาข้อเด้อ
เอาเราบ่ เอา มีบ่ตำแหบ่ เอาถือเราเอา
แล้ว
เอา
เออ
มันสิลงน้ำบ่
เออเดี๋ยวสีลงน้ำครับ
เอาปุ๊บบ่ลงบ่ เอาให้กำลังใจ
ผมเป็นเขาเรียกยังไงเป็นโค้ช
โคตรไอ้กับโคตรกันเลย ดัน
อยู่ครับอยู่อยู่
ไหน อยู่ไหม
โอ้ยเอาไปเก่ง
โอ้ยบักฮาเอ้ยมุดไปเก่ง
มันบ่ไปใส่หรอกครับมันอยู่นี่แหละครับ
เพ่เพ่
อันนี้โม อันนี้โมเมนสานะครับเป็นน้ำสาง
เฮ้ยทำไมมันไม่โผล่
โอ้
มันหายใจ
จานกาดำน้ำโดนเนี่ย
ไหนดูหน่อยนี่มันใจกันดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ไงวะ
เออแค่นั้นก็กล้องก็ได้เอา
กระจอกแค่ กระจอกแค่
โอ้ยปลาเค็งหมดนั่น
คุณกองคุณเออ
แล้วกล้วยให้ตื่น
นั่งใส่กันหน้าผมนะมันไหมไปเมื่อนี่
โอ้ดำน้ำโดนเถอะวะ
เฮ้ยไอตัวล้วนนะไอตัวล้วนต้องมีแน่
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยไม่เหยียบแม่มันจมมันซื้อเลย
ไอตัวล้วนเออเอาตัวล้วนนะ ไอตัวล้วนนะ
ที่ใส่ว่าไผ่นั้นมุดตมว่าปลาบ่อนี่มุดตม
บอแมนตัวล้วนนะมันต้องมีอยู่แล้ว
ส่วนมากปีที่แล้วเขากินเขากลางบ่ได้เลยได้เขาได้ตรงขอบเนาะ
เออ
แม่นเนาะ
ประกอบเชื่อฟังนี่
มันต้องอยู่ขอบหมด ฮะ
มาเลยมาเลย
ไอ้ไอ้น้อง
ฟาดขาไปพุ่นละในกระแทกพุ่น เฮ้ยโอ้
เจ็บ
แม่นเว้ยแม่นเว้ย
โอ้ยแม่นชิบหายเลย อือฮึ
บ่มั้ง มันบ่ออก มันติดอยู่เลย ฝามุดตมไหม
อย่าไป
จอกแค่
กระจอกแค่ว่า อยู่ไสล่ะป่า
หว่านแหจนเต็มสาได้ปลาเข็งตัวหนึ่งหมอ
ฮะ
มันมุดตมไหม
ทัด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  สัตว์แมงสัตว์
โกนเอ้ยโกนโกนโน่ยังนา
สัตว์แมงก็สัตว์น้ำเมียเรียอัด เรียอัดตังสตา
ทาง
โอ้น้องน้องได้เว้ย
โอ้ยตะกี้เพลงเขาดัง
เขาดังแห้งเลยโน่ เพลงเขาดังแห้งเลยแต่ก่อนน่ะ
กงโก นโกน
เอียงวะ
ไม่ว่าไม่ว่า
โกนโกน
นะลูกพี่ ไม่ว่าดังเนี่ย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
โอ้
สิตัดสิตัดเอาออก